สวัสดีครับคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณท่านผู้ชมก็อยู่กับช่อง พยากรณ์ฝนวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูสภาพอากาศของค่ำคืนนี้ วันที่ 24 ถึงวันที่ 25 พฤษภาคม 2564 นะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณข่าวสารจากกรมอุตุด้วยครับ ขอบคุณครับ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก เนื่องจากมีร่องมรสุมพาดผ่าน ภาคเหนือตอนล่าง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ และอ่าวไทย มีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางพื้นที่ และทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักที่อาจจะก่อเกิดขึ้นในระยะนี้ ส่วนชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย เพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบน ควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ไว้ด้วย อันหนึ่ง พายุไซโคลนยาอาร์ตที่ปกคลุมอ่าวเบงกอลตอนบน มีแนวโน้มจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศอินเดียตอนบน ในช่วงวันที่ 26 ถึง 27 พฤษภาคม 2564 ทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้นในช่วงวันที่ 24 ถึง 29 พฤษภาคม 2564 เดี๋ยวเราจะไปดูสภาพอากาศกันนะครับ ตั้งแต่ภาคเหนือจนถึงภาคใต้นะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ภาคเหนือ มีแดดร้อนในตอนกลางวัน มีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ มีลมแรงเป็นบางแห่ง เน้นในจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24 ถึง 27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 35 ถึง 37 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีแดดร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ โดยมีลมแรง ฝนตกหนักบางแห่ง เน้นจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี นครพนม สกลนคร กาฬสินธุ์ มหาสารคาม สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ร้อยเอ็ด ยโส และอำนาจเจริญ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 25 ถึง 27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 ถึง 36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีแดดร้อนในตอนกลางวัน กับมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงบางแห่ง เน้นในจังหวัดราชบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24 ถึง 27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 35 ถึง 38 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีเมฆเป็นส่วนมาก มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ มีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง บริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24 ถึง 27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 ถึง 36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีเมฆเป็นส่วนมาก มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ เน้นในจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24 ถึง 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 ถึง 35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ถึง 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นในจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23 ถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30 ถึง 33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20 ถึง 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ถึง 4 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 4 เมตร กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 27 ถึง 28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34 ถึง 37 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง